ค่ะนอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะนายชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับนางนันทพรสอนศรีวิชัยนายกเหล่ากาชาดและก็แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรค่ะเพื่อที่จะเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจมอบอาหารแห้งน้ำดื่มเครื่องดื่มชูกำลังให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและก็สอบถามสภาพความเป็นอยู่สถานการณ์การเดินทางในพื้นที่สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติหน้าที่รวมไปถึงได้มอบแนวทางในเรื่องของการแก้ไขเพื่อที่จะ ให้เกิดการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเหตุให้ทุกคนมีความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินจากการใส่รถใส่ถนนโดยเป็นการลงพื้นที่พบปะกับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจบริเวณทางแยกหน้าสถานีตำรวจภูธรค้อวังจุดตรวจหน้าอบต.หัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจุดตรวจตู้ย่ามฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยนอกจากนี้ท่านก็ยังได้เดินทางไปเยี่ยมและก็ตรวจความพร้อมของเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขที่โรงพยาบาลอำเภอค้อวังโรงพยาบาลอำเภอมหาชนะชัยนำค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นบอกค่ะว่าโอกาสนี้เพิ่นก็อยากสิขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนที่ใส่รถใส่ถนนก็ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเฉพาะในเรื่องของการเมาอย่าขับค่ะถ้าอยากเพิ่นอยากสิ่งให้ทุกคนนี่ซอยกันป้องปรามคนที่เจ้าของหักนะคะที่เป็นนักดื่มเนี่ยบ่ให้มีการใส่รถใส่ถนนค่ะเพราะว่าถ้าออกไปเนี่ยก็สิกลายเป็นความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุบ่ว่าสิเป็น คนที่ขับขี่เองหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็ถ้าหากว่ามาถึงจุดตรวจเนี่ยก็หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่นี่เพิ่นปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเด้ค่ะบ่มีการผ่อนปรนบ่ว่าสิเป็นกรณีใดโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนนำค่ะ